นี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ภายในอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระนครคีรีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานและก็ตรงนี้เป็นเวทีกลางของงานพระนครคีรี ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ จนถึง 1 มีนาคม 2569 นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นด้านในของ เรียกว่าอุทยานร.4 นะครับ ตรงบริเวณนู้นนี่นะครับ เห็นเจดีย์เนี่ยก็เป็นศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็ แพนไปด้านบนตรงนี้ก็คืออันนี้เจดีย์แดง แล้วก็อันนี้เป็นพระธาตุจอมเพชรบนพระนครคีรีหรือเขาวังนะครับ บริเวณนี้เป็นพื้นที่การจัดงาน ส่วนหนึ่งของงานพระนครคีรีครั้งที่ 39 นะครับ ที่จะจัดวันที่ 20 กุมภาถึง 1 มีนาคมนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็เป็น ห้องสมุดเลยหลังห้องสมุดไปก็เป็นโรงเรียนเบญจมะ แล้วก็มีลานเวทีกลางที่จะจัดมอเตอร์โชว์ แล้วก็มีเวทีอีกเวทีหนึ่ง เป็นเวทีรำวงตรงบริเวณตรงข้ามโรงเรียน เบญจมะเทพอุทิศนะครับ ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนวันงานนะครับ ว่าบริเวณเนี้ยเป็น พื้นที่การจัดงาน เอาเป็นว่าเป็นส่วนใหญ่ ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นหลังพระบรมรูปรัชกาลที่ 4 เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของคาราวานสินค้านะครับ รอบนอกเนี่ยของอุทยานเนี่ยมีคาราวานสินค้าหมดเลยนะครับ เลยไปจนถึง ด้านหน้าถนนที่จะขึ้นเขาวังนะครับตรงนี้เป็นถนนที่จะขึ้นเขาวังนะครับ ซ้ายมือเป็นอาชีวะนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่การจัดงานพระนครคีรีครั้งที่ 39 เนี่ย ก็ส่วนหลักอยู่ตรงอุทยานร.4 แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่บนเขาวังนะครับ ท่านจะได้ ขึ้นชมเขาวังยามค่ำคืนและไปชมพลุ บนเขาวังกันนะครับ ตลอด วันที่ 20 กุมภาถึง 1 มีนาคมนะครับ 10 วันด้วยกัน ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวงานพระนครคีรีครั้งที่ 39 นะครับ ที่อำเภอเมืองเพชรบุรี งานจัดบนเขาวัง แล้วก็ ภายในอุทยานร.4 แห่งนี้ รอบๆอุทยานร.4 รวมไปถึงตรงหน้า หน้าอาชีวะ และก็หน้าเบญจมะนะครับลานอเนกประสงค์ตรงนั้น งานจัดยิ่งใหญ่ครับ 10 วัน 10 คืน งานพระนครคีรีปี 2569 ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาชมมาชิมมาช็อปมาดูกิจกรรมมากมายนะครับ มาถ่ายรูปกันบริเวณนี้แล้วก็มีพลุให้ชมทุกคืนด้วยครับท่านผู้ชมครับ พระนครคีรีครั้งที่ 39 นะครับ เราก็มาถ่ายตรงนี้กันก่อน เพื่อให้ได้เห็นบรรยากาศว่าภายในของอุทยานร.4 เป็นแบบนี้ แล้วก็เขาวังด้านบนเป็นแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ 20 กุมภาถึง 1 มีนาคม 2569 มาเที่ยวงานพระนครคีรีที่อำเภอเมืองเพชรบุรีกันครับ